ผึ้งติดครับ ผึ้งติด มาติดอะไรเอาตอนสว่างวะนี่ แดดโพล่เลย ผึ้งติดครับ ตัวใหญ่เลย โอ้โห ผึ้งติด ผึ้งติด ได้ผลครับ ได้ผล ตัวใหญ่เลยครับ ตัวบักเอฟเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มีรอยที่หาง น่าจะโดนกับดักมาก่อน นี่ แล้วก็มาติดตรงนี้ นี่ครับ สุดยอด ข้าวเปลือกกับรำนะครับ ผสมหัวเชื้อกะเนิงเข้าไปครับ ได้ผลเลยครับ ตัวใหญ่บักเอฟเลย นี่ครับ ผมก็เดินเดินจนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับนี่ แสดงว่าอย่างเงี้ยผึ้งติดครับ ผึ้งติด ออกหากินตอนเช้าครับ โซนนี้ โอเคครับผม สุดยอดครับ